ก็โอเคผมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Doors นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยทำการ ลง shader ให้มันภาพสวยขึ้นนะก็จะภาพดูสวยมากเลยดูสินี่ขนาดล็อบบี้นะเนี่ย มาตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผมโอ้โหภาพสวยมากเลยดูดิ ภาพแบบ โคตรคม โอเคมาประตูที่1ก็ยังไม่มีอะไรครับผม ประตูที่2ก็ยังไม่มีอะไร ประตูที่3ก็ยังโล่งๆอยู่ มาอันนี้จะเป็นประตูที่4นะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมแต่ภาพแบบสวยมากเลย ประตูที่5ก็ยังไม่มีอะไร ประตูที่6ครับผม ประตูที่8ครับผม ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิม มาประตูที่9เดี๋ยวผมขอดูหน้ารัดหน่อยแล้วกัน โอเคหน้ารัดก็ไม่เปลี่ยนครับผม ทันบอกว่าเฮ้ยทัน ทันพอดีเป๊ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นห้องที่13นะครับผม ก็จะเอามาใส่ตรงนี้ ปึ๊บ มาห้องที่14นะครับผม อุ้ยลูกกระตา เกือบไป โอ้หน่อยนึงหน่อยนึง ไปห้องที่15ครับผม ห้องที่16นะกุญแจได้มาละ มาห้องที่17ห้องที่18โหมืดตึ๊บเลย ห้องที่18เอ้ยสกีด ชิบหายลัชมาแล้วเพื่อน ผมเข้าก่อนละ เดี๋ยวโดนแย่ง ไม่ใช่อะไร ไป ไปออก ก็ยังไม่มีอะไรครับผม ไปห้องที่20มืดตึ๊บเลย จะมีอะไรไหมไม่มีไปห้องที่21ครับผม ห้องที่22ก็อยู่ตรงนี้เลย23 24จะไม่เจออะไรเลยนะตรงนี้ เป็นทางยาวเลยไม่ต้องหากุญแจด้วย ไปห้องที่26ครับผม โหสวยจริงตรงนี้ภาพ ไปห้องที่27ครับผม อันนี้ต้องหากุญแจละ ซึ่งกุญแจมาอยู่ไหน เอ๊ะเหลือเพื่อนได้แล้ววะ โอ้ยโอ้ยเปิด <laughs> เปิดไม่ได้ นี่ครับผมได้มาละห้องที่28เปิดเลย ปึ๊บ ยังไม่เจออะไรห้องที่29ผม เฮ้ยรัชมาแน่นอนหรือเปล่า มันจะไม่มาตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวลอง ปึ๊บ เฮ้ยรอดว่ะ อ๋อเนี่ยเจอละ แหม มาห้องที่31ครับผม แหมเป็นทางยาว ทางโล่งๆเลย ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิม มาห้องที่32ครับผม เฮ้ยเริ่มมีลูกตาหรือเปล่าเห็นแวบๆ ไปไฟกระพริบ ผมลงเลย มาหรือเปล่า ไม่น่ามาเนอะ ภาพสวยมากเลยนะตรงนี้ ไปห้องที่35ครับผมเอ้าชิบหายแล้ว มัวแต่เดินชมอยู่ <laughs> ยังไง อ๋อโอ้โหมาโผล่นี่เลยนี่ว่ะ มาครับผมห้องที่37ปึ๊บ ไปห้องที่38ที่39 39 39เอ้าอยู่ทางนู้นชิบหายแล้วผมตายแน่เลย โอ้ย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 อย่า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  โอ้ย โอ้ยโดนไฟโดนไฟ บายรอดโอ้ โอ้โห ชิบหายแล้ววิ่งมาเจอไอ โอ้โห ไปโอ๊ะ ผมตาย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยครับผม ก็เอาเป็นว่าเกมนี้นี่ภาพสวยมากถ้าเกิดว่าลงไอ shader อันนี้นะ
Following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.